หืม
เอาเลขไปไปซื้อเอาเด้อว่าซั่น มันค่อยสิได้ใช้เงินว่าซั่น
โอ้ โอ้ยอยากมีเงินใส่บ่ติ
จ้ะ บ่เราเราถามว่ามีเงินใช้บ่
โอ้มีเงินใส่บ่
จ้ะ
เนี่ย
ในฝันน่ะเพิ่นถามว่ามีเงินใช้บ่เพราะว่า เราก็ ในฝันนั่นก็ ว่าเราตายแล้วล่ะ
อ่ะ
แต่ก็รู้อยู่ว่าเราตายแล้วแต่ว่า
ก็คุยกันธรรมดา
จ้ะ
อืม
เราก็คันถ้าเอาเงินเราให้เราก็สิบ่มีเงินใช้ทั้ง หนูก็สิบ่ได้ใช้เราว่านะ
เออไม่ โอ้คันมันเอาเงินเพิ่นให้เพิ่นก็สิบ่มีแนวใส่อยู่คุ้มเพิ่นพบเพิ่น
จ้ะ
เออความหมายนี่
จ้ะ
โอ้
เราก็เลยเขียนให้
เออ
แปดศูนย์หนึ่ง
โอ
ก็เลยว่าอ้ามั้นออกแท้บ่แม่ตัวนี้ว่าซั่น เราเลยว่ามันสิออกตัวนี้ล่ะว่าซั่น
ปาดโถูกพี่น้อง
ก็เลยว่า เป็นเป็นบนหรือล่างนี่
อ่า
มันสิออกสามตัวเลยบ่แม่ซั่นเนาะเราก็เลยว่ามันสิออกมันออกตัวนี้ล่ะว่าซั่น
อ่ะ โอ้
หรือสิเอาล่างพร้อมบ่ว่าซั่นมันออก
เออ
บัดนี้เราก็เลย ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆเรานั่น
ครับ
ก็เลยบอกว่า ล่างน่ะมันออกห้าศูนย์เด้อว่าซั่น
โอ้
แต่ว่าเราเราบ่ได้เขียนให้นะจ๊ะเราเขียนให้ตอน ศูนย์ไป แปดศูนย์หนึ่ง
อ่ะ
ที่ยายเขียนให้น่ะ
โอ้ย
แต่ว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเรานั่น เรามีแต่บอกว่า ล่างมันออกห้าศูนย์เด้อไปซื้อเอา
โอ้ อืม แต่ว่าอัน ง่ายคือเขียนให้
จ้ะยายเขียนให้
ใส่
เราเขียนลงพื้นจ้ะ
โอ้เขียนลงเขียนลงพื้นเลย
แต่เราเขียนเราเขียนลงพื้น พื้นเฮียนพื้นอันนี้เล่านะ
อ่ะครับผม
จ้ะ
โอ
เราเขียนล้งพื้นให้
อ่ะ
แต่ส่วนไอ้ ยาผู้อยู่ข้างๆนั่นเราไม่บอกว่าล่างมันออกห้าศูนย์เด้อ
อ่ะ ล่างนี่มันออกหาศูนย์
จ้ะ
โอ้ ป้าโทษ อ่ะเป็นเสียงมากมันบอเตี้ยล่างนี่
จ้ะ
อ่า
เสียงเราบอกอยู่ข้างๆนั่นล่ะ
อ่าแต่ว่าตัวที่เขียนให้ลงพื้นให้ก็คือแปดศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
อ่า ฝันมือขึ้นสดสดร้อนๆมือสิเลขตัวกิบเจ้เห็น
ไอ้ จ้ะฝันไอ้ ของสีแกงนี่ล่ะจ้ะ
โอ้โห อยากมีเงินใส่ซื้อเอาเด้อตีเลขตัวนี้ตีเพิ่นบอกติ
จ้ะ
เพิ่นเสียไปโดนไปเจ้
ไอ้ ห่างหกปีแล้วจ้ะ
โอ้
หกปีนี่แหละ
หัวตะฝันพ่อแม่นบ่นี่
จ้ะ บ่ฝันเอทุกเทื่อฝันเห็นเราก็ เราก็อยู่เฮือน หลังที่เราตายนี่ล่ะจ้ะแต่ว่า
อ่า
อันนี้ ฝันแบบนี้เพิ่งฝันเห็น
อ่าอ่าอ่า โอ้ ก็เลยว่า อ่าอยากมีเงินใช้ ให้ไปซื้อเอาเด้อติ
จ้ะเราว่าเราว่าไปซื้อเอารถเด้อ ค่อยสิมีเงินใช้
โอ้ อ้าว พี่น้อง เนาะสำหรับเจ๊เงียมครับผมอันนี้คือเลขความฝันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเลขความฝันเพิ่น เนาะอย่าพลาดเด็ดขาด เนาะ สำหรับอิสราเอลเป็นจังไดเจ๊มีความคืบหน้าบ่อิสราเอลเฮา
อิสราเอลก็ ยังโตเก่าน่ะจ้ะ
อ่า ชุดชน
จ้ะ
อ่า อ่า อิสราเอลของเจ๊เงียมพี่น้องเนาะชุดชนเพิ่นให้มามื้อนั้นก็ เป็นตัวเด็ดๆเลยแม่นบ่เจ๊ชุดชนที่ว่านี่
จ้ะเลขเอ มันหลายสูตร
อ่า
สูตรนี่มันมันมัน ร่วมกันสามสูตรจังซี่นะจ๊ะ
โอ้ครับผม ก็เลยว่าเป็นชุดชน
จ้ะ
อ้าวก็ ห้าสี่เก้าเจ็ดสี่เก้ามันบ่เจ๊ ใช่ไหม
จ้ะ
อ่า อืม เอาอันนี้คือชุดลับอิสราเอลยังยืนยันตัวเดิมตัวเก่า
จ้ะ
เนาะของเจ๊เงียมเพิ่น อ่า เอาตามนั้นนะเจ๊รบกวนซ้ำนี่ครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
เอาขอบคุณมากมากครับผม อ่าเอาพี่น้อง อ่าขอบคุณเจ๊เงียมเพิ่นเพิ่นก็สิยากอยู่แหละพี่น้องเนาะ อืมแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้โชค เอฟ ซี เอ้านี่รับอิสราเอลพี่น้อง ชุดชนก็คือห้าสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าตัดเอาพี่น้องเจ็ดสี่ เก้าสี่ สี่เก้าชุดชนรับอิสราเอลของเจ๊เงียมครับ ชุดต้องว่า กระตัดเอาห้าศูนย์แปด ห้าแปดศูนย์แปดห้าศูนย์ อ่าอยู่นี่พี่น้อง อ่า อ่านี่คือลับอิสราเอลของเจ๊เหงี่ยมเด้อ อ่าเนาะ นี่ครับผม แล้วก็เลขฝันพี่น้อง งาตายเสียไปแล้วงาเสียไปแล้วไปห้าปีหกปีพี่น้อง อืม ถามว่า มีเงินใส่บ่ว่าซั่น อ่าคันจะเอาเงินเพิ่นให้เพิ่นก็สิบ่มีใส่เพิ่นว่าอ่าอยู่ในภพเพิ่นภูมิเพิ่นอันนี้เป็นความฝันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า คันบ่มีเงินใส่ เพิ่นว่าเอาสิเอาเลขให้เพิ่นว่าสิดิ เนาะย่าเพิ่นก็ได้เขียนใส่พื้นให้พี่น้องเขียนลงพื้นให้แปดศูนย์หนึ่ง อ่า ก็สิเป็นบนละที่เนาะหรือว่าจะใดกับ พิจารณาเอา เพิ่นก็ถามว่า มีบ่มีลางบ่ อ่าก็มีอีกผู้หนึ่งผู้มานำกันนั่นแหละบางส่งก็เลยว่าลางมันสิออกห้าศูนย์พี่น้อง เนาะเอาอันนี้ก็โค้งสุดท้ายของเจ๊เงียบ เนาะเลขฝันเลขอ่าเพิ่นฝันเองสำหรับชุดนี้ครับ อ่าของเจ๊เงียบครับเลขฝัน อ่าฝันก่อนสิแก้ให้นี่พี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นส่งมาให้แอดมินแต่ อ่าเช้าๆพี่น้องโอ้โทษเถอะดอก แต่ว่าเด็ดเติบเลยเพิ่นว่าฝันยามาให้ แปดศูนย์หนึ่งบ่มีเงินใส่เอาตัวนี้เพิ่นว่า แล้วก็อีกผู้หนึงว่าลางมันสิออกห้าศูนย์ เด้อพี่น้องเด้อของเจ๊ยำและก็ลับอิสราเอลชุดของเจ๊ยำชุดชนเด้อพี่น้องฝากต้อน เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือของเจ๊ยำครับ โศกโศกมันมันครับผม